สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ไก่ผัดขี้เมากันนะครับ <coughs> โอเค วอร์มกระทะนะฮะ เหมือนเดิมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ สเปรย์น้ำมันลงไป1ฟึด โอเค ก็รอนะครับ ให้ร้อน พอเริ่มร้อนแล้วไม่ต้องร้อนมากเลย แล้วก็ใส่ พริกกับกระเทียม สับหรือโขลกลงไปนะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเคมืด โอเค เริ่มมีเสียงแล้ว โอเค ก็ผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับ โอเค พอเริ่มมีกลิ่นนะฮะ ใส่ไก่ลงไปเลย โอเค แล้วก็ผมจะใส่หอมไปนะครับ เพราะว่า ผมชอบหอมนิ่มๆนะก็จะใส่ก่อน ใครไม่ชอบนิ่มๆก็ใส่ทีหลัง นะครับ น้ำแห้งไปเติมน้ำซะหน่อย โอเค แต่ก็จะใส่ นะครับเป็นแครอทเพิ่มสีสัน แล้วก็ <coughs> วันนี้มีข้าวโพดอ่อนด้วย นะครับ ก็ผักก็จริงๆแล้วแต่ชอบนะ ก็วันนี้ผมใส่เห็ดฟางด้วยแล้วกันชอบผักเยอะๆ โอเค แล้วก็ ผัดให้มันสุก ดูไก่ไว้นะฮะ เติมน้ำนิดนึง โอเคแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะปรุงรสเลยนะครับ ก็ ซอสหอยนางรม ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งก็ 20-40 แคลนะใครใช้ที่เป็นเครื่องปรุงที่เป็นโลโซเดียมก็จะประมาณ 20 แคลนะครับแล้วก็น้ำปลา นิดเดียว นะครับแล้วก็โรยน้ำตาลทราย ประมาณเท่านี้ โอเค ขอนิดนึงประมาณครึ่งช้อนชานะครับ โอเค ก็ ดูว่าทุกอย่างสุกแล้ว ไก่เริ่มสุกแล้วขั้น ก็รอผักสุกนะครับตรงนี้ก็จะใส่ พริก นะครับพริกสด เอาสีสันนะครับ แล้วก็ ผมใส่นี่นะนี่จะเป็นพริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ลงไปเลย โอ้โห สีได้เลยนะครับ รอผักสุกสักนิดนึง โอ้กำลังสวยเลยนะฮะ พอสุกแล้วผมจะใส่ ใบกะเพราลงไปสุดท้ายนะครับ หรือว่าใครจะใส่โหระพาก็ได้ แล้วแต่ชอบ ผัดให้ใบ กะเพรานะกับ ใบมะกรูดนะสลดนิดนึง นะแต่อย่าให้นานเกินนะมันจะดำมีกลิ่นโอ้โหมีกลิ่นนี่ดีมากเลย ถ้าเป็นพวกทะเลนะจะสุดยอดเลย โอ้กระโดดมาเอากระทะ หอมมากนะครับ ก็สุดท้ายผมจะโรยพริกไทย จริงใครจะใช้พริกไทยดำบดก็ได้ นะแล้วแต่ชอบกินแบบไหน โอเค เอาล่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ โอ้นี้ผักเยอะมาก ก็จะไซส์มันก็จะแบบดูเยอะนิดนึง อันนี้แค่ไก่แค่100 กรัมเองนะ ไก่100 กรัมก็ประมาณ110 120 แคลอรี่นะครับ เราใช้อกไก่เนื้ออกไก่เหมือนเดิมที่เคย โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผัดขี้เมาของเรานะครับ นี่ เนื้ออกไก่นะครับ ได้โปรตีนเน้นๆเลย แล้วก็ผักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จานนี้ถ้าเกิด เป็นกับข้าวเปล่าๆเนี่ยนะครับ ก็จะ ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณ100กว่าแคลอรี่เองนะครับ ประมาณ100อะไร ไก่ผมให้120เลยไก่ ผักอีก40เลยอ่ะ160 เครื่องปรุงให้อีก20เป็นเท่าไหร่ละ180นะครับ จานนี้ไม่เกิน180แคลอรี่นะครับ ถ้าทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ100 กรัมนะครับ ผมก็จะบวกไปอีกประมาณ110แคลอรี่ ก็ไม่เกิน300แคลอรี่ เพราะนั้นเบาๆ สบายๆ อิ่มๆ นะครับ อีกหนึ่งมื้อนะครับ ใครชอบใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ